ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับมื้อนี้นะครับพามาชมเลยครับแมสซี่ตัวแรงของเฮานะครับมา2คันพร้อมกันครับเตรียมส่งมอบเลยเด็ดๆครับแมสซี่ฟูกุสันนะครับ MF4708 นะครับไม่แกะกล่องมาเลยครับตอนนี้นะครับเบิ่งแต่ตะหั่งยังอยู่ดิกล่องมันยังอยู่ นะครับ ตอนนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าทางจังหวัดมุกดาหารและก็ทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเตรียมรับได้เลยนะครับตอนนี้สดๆนะครับชมสดตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแมสซี่ฟูกุสัน MF4708 นะครับขนาด85แรงม้านะครับตอนนี้ทีมซางเฮาซางลี่นะครับ กำลังขึ้นไปนะครับเตรียมการนะครับ เอาลงจากรถมานะครับลงมาเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะครับสดๆกันตอนนี้นะครับ 4สูบนะครับ4สูบนะครับตัวนี้เป็น4สูบเป็นรุ่นพี่ของ4707นะครับที่เขาส่งมอบเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับส่งมอบ4707ไปเมื่อนี้นะครับวันที่9วันที่8นะครับกุมภา เอากับ MF4708 2คันนะครับเตรียมส่งมอบพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นจาก 4707 นะครับตัวนี้เป็น85แรงม้า4สูบเทอร์โบนะครับ12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลังนะครับเหมือนกันนะครับต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับต่างกันกับ 4707 ตรงที่ระบบของเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับตัวรถใบดันนะครับอยู่ที่ 1,503,700 บาท ตัวรถใบดันนะครับ 1,503,700 บาทนะครับกับตัวรถใบดันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับเราจะปล่อยภาพไปเรื่อยๆนะครับจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมเอาลงจากรถนะครับใหม่แกะกล่องให้กับลูกค้านะครับที่ได้ทำการจองไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งมอบกันเลยวันนี้ที่จังหวัดมุกดาหารกับหนองบัวลำพูนะครับกับหนองบัวลำพูนะครับต้องขอบพระคุณนะครับ FC ทั้งสองท่านจากช่อง YouTube เลยลูกค้าสองท่านนี้มาติดต่อเรามาจาก YouTube ทั้งสองท่านเลยนะครับต้องขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดต่อมากับทางเรานะครับเดี๋ยวตอนนี้ช่างลี่กำลัง จะเอารถลงมานะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเอารถลงมาแล้วนะครับทีมช่างเรานะครับจะเป็นช่างลี่นะครับกับช่างซ่านะครับก็จะได้ทำการตรวจเช็คสภาพหรือว่า PDI ก่อนส่งมอบนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอารถลงนะครับเตรียม การส่งมอบนะครับ เดี๋ยวชมภาพไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับ1,000,000นะครับ53,700 บาทนะครับโปรโมชั่นช่วยดาวตอนนี้อยู่ที่ 80,000 บาทนะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 089 นะครับ576 1986 นะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทีมช่างจะเอาลงมานะครับเข้าโรงซ่อมด้านหลังเพื่อทำการตรวจเช็คสภาพก่อนการส่งมอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ขาตั้งเอาออกนะขากัน ตอนนี้ช่างซ่านะครับกับพี่นุนะครับ กำลังจะขึ้นไปเอากล่องออกนะครับ ที่ช่างซ่าถืออยู่นะครับพ่อพี่น้องโมเมนต์พ่อยเลขนะครับไอ้เราถืออยู่นั่นโมเมนต์พ่อยเลขแปลว่าเป็นมอง PDI นะครับ มองเขา PDI นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอเบิ้งนะครับ นี่อย่างแน่นี่ครับโมเมนต์พ่อยเลขครับพ่อพี่น้องเป็นว่าเป็น รถหมายเลขอะไรนะครับเรามีการตรวจสอบนะครับพร้อมทั้งนี่ เป็นตารางที่เราจะทำการเช็คสภาพนะครับว่า เราจะมีการตรวจนะครับให้ช่างตรวจอะไรบ้างก่อนทำการส่งมอบนะครับให้กับลูกค้าเพื่อ ถึงมือลูกค้าเนี่ยสินค้าต้อง 100% ต้อง 100% ต้อง 100% นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการใบตรวจมอบนะครับ เราก็จะให้ช่างไปนะครับ เราก็จะยืนโม้ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ลงมาแล้วครับสำหรับคันแรกนะครับคันแรกนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ MF4708 นะครับตัวนี้นะครับ แดงๆนะครับสีแดงไม่แรงได้ไงนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวชมสดๆกันเลยนะครับตอนนี้ชมสดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวทีมชาติจะเอาเข้าไปโกดังแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปเตรียมการนะครับ นี่ก็เป็นอีกคันนึงครับเดี๋ยวส่งพร้อมๆกัน2คันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราขายไม่จริงเดี๋ยวจะหาว่าเราขายไม่จริงนะครับต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับ FC ทั้ง2ท่านนะครับจากช่อง YouTube เลยทั้ง2ท่านนี้นะครับ ท่านหนึ่งท่านนายกนะครับจากมุกดาหารนะครับอีกท่านหนึ่งคุณพ่อจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับโทรมาหาผมนะครับ โดยตรงทั้งสองท่านเลยนะครับได้คุยกันเรียบร้อยเจรจาตกลงซื้อขายกันนะครับ ต่อรองของแถมกันเรียบร้อยคุณพ่อถูกใจจัดเลยนะครับจัดเลย นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวฮิตเลยก็ว่าได้นะครับในสำหรับฤดูกาลนี้นะครับขายดีมากครับขายดีมากต้องจองกันนะครับต้องรอรถกันเนี่ยก็ลูกค้าก็รอรถมาประมาณ15วันนะครับต้องรอมา15วันนะครับกว่ารถจะมาครับกว่ารถจะมาถึงนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลากันนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็รถนำเข้าจากต่างประเทศทั้งคันนะครับมาถึงเมืองไทยก็จะต้องมีการตรวจเช็คสภาพนะครับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมมาลงมาอีก1คันนะครับ ส่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรถลงมาจากต่างประเทศก็จะเข้าโกดังที่กรุงเทพจากนั้นก็จะ ประกอบใบดันนะครับ ตรวจเช็คสภาพจากโรงงานที่กรุงเทพ1ครั้งแล้วก็จะส่งมาให้เรานะครับ เราก็จะทำการตรวจเช็คสภาพอีก1ครั้งนะครับ สรุปสเปคสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนลาจากกันนะครับ ในถ่ายทอดสดนี้ก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 85 แรงม้านะครับ 4 สูบนะครับเทอร์โบนะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ น้ำหนักยกหาง 3 ตันนะครับ จุดเด่นมีหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ช่วยการทำงานที่ง่ายคล่องตัวมากขึ้นนะครับคานหน้าคาราโร่นะครับ ตัวนี้ราคา1ล้านนะครับ53,700 บาทนะครับ ส่งมอบนะครับกันสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับสำหรับลูกค้าเงินสดนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวเราเอามาตรวจเช็คสภาพนะครับ อีกคันหนึ่งที่เขาไปเมื่อกี้ส่งมอบจังหวัดมุกดาหารนะครับเดี๋ยวส่งวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวส่งวันนี้เลย นะครับ ยางเทเลบอกนะครับหน้ายางกว้างนะครับ เป็นยางแบบไม่มียางใน นะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะนำเข้าไป อ่ะ สมมาพาควรครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวจบการนะครับถ่ายทอดสดซ้ำนี่นะครับกับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับจะมา รีวิวให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าส่งไม่จริงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าส่งไม่จริงนะครับ ก็มากันสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 8 นะครับ เวลา 10 โมงนะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ ท่านใดที่มีคำถามอยากสอบถามโทรมาได้ที่เบอร์ 089-576-1986 ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ